คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีเรื่องเล่าว่าคุณปู่ได้สอนให้หลานหัดอ่านหนังสือครับ หลานก็อ่านมาเรื่อยๆกับปู่เวลาเดิมทุกวัน วันแล้ววันเล่า หลานก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่อ่านครับ จึงบอกกับปู่ว่า ปู่ครับ ผมอ่านหนังสือทุกวันเลย แต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ พอปิดหนังสือก็ลืมทุกอย่างที่อ่านไปหมดเลย แบบนี้จะมีประโยชน์อะไรครับปู่ เมื่อปู่ได้ยินดังนั้น จึงบอกหลานว่า ไปตักน้ำมาตะกร้าหนึ่ง หลานก็ได้หยิบตะกร้าที่วางเครอะอยู่แถวๆนั้นเอาไปตักน้ำมา กลายเป็นว่าตักเท่าไหร่ก็ไม่เต็มตะกร้าสักทีครับ เพราะตักเท่าไหร่น้ำก็รั่วออกหมดเลย หลานก็ตักน้ำอยู่เป็นเวลานานเลย แล้วจึงเดินกลับมาหาปู่ด้วยความท้อใจ ปู่จึงบอกให้หลานมองดูตะกร้าว่า ตะกร้าเขรอะๆใบเก่าเดียวกันนี้ ในตอนนี้ถูกน้ำชะล้างจนสะอาดหมดจดโดยไม่รู้ตัว หมายความว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ได้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงความคิดและจิตใจ จนวันหนึ่งพฤติกรรมของเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์แบบนี้ ก็มาแบ่งปันกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หลายครั้งเราทุกคนก็เป็นเหมือนกับตะกร้าใบนี้ครับ ที่พยายามจะรับพระวจนะพระเจ้าเข้ามา ที่พยายามจะอ่านพระคัมภีร์ให้เข้าใจ แล้วเราอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง สิ่งที่พระเจ้าทรงทำกับเราผ่านพระคัมภีร์ นอกจากจะประทานความเข้าใจให้เราแล้ว พระองค์ก็ปรารถนาที่จะเปลี่ยนจิตใจให้เราเป็นคนใหม่อีกด้วยนะครับ พระองค์ต้องการขัดเกลาจิตใจของเรา ผ่านการที่เรายอมให้พระวจนะของพระองค์ได้ไหลผ่านและชำระล้างชีวิตของเรา ทำให้ชีวิตของเราจากเดิมที่เป็นเหมือนกับตะกร้าเขรอะๆถูกล้างจนสะอาดหมดจด สามารถนำไปใช้งานอย่างอื่นได้อีกมากมายเลยครับ ผมอยากหนุนใจผู้ฟังว่า ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองอ่านพระคัมภีร์ยังไงก็ยังไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆศึกษาต่อไป อย่าหยุดอ่านหรือหยุดแสวงหาพระเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ครับ เพราะพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิเดชในการชำระล้างหัวใจและจิตใจของเราทีละเล็กทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ผมหนุนใจนะครับว่า แม้อาจจะมีบางอย่างที่เราอ่านไม่เข้าใจบ้าง ก็ขอให้เราจดจำและสะสมพระคำของพระเจ้าเอาไว้ เพราะการสะสมพระคำของพระเจ้าจะทำให้เราห่างไกลจากความบาปและใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นครับ ที่สำคัญคือพระเจ้าได้ทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์มาเป็นที่ปรึกษาและผู้ช่วยผู้ประเสริฐให้กับเรา ที่จะเปิดเผยความล้ำลึกแห่งพระวจนะของพระองค์แก่จิตใจของเราแน่นอน และเราเองสามารถทำความเข้าใจพระวจนะของพระองค์ได้มากขึ้น ผ่านการฟังคำเทศนาที่คริสตจักร หรือการเฝ้าเดี่ยวตอนเช้ากับรายการ Living Life ทุกเช้าทางช่อง CGN Thai ได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ฟังทุกท่านที่จะไม่หยุดอ่านพระคัมภีร์ เพื่อจะรับการขัดเกลาแสนอัศจรรย์จากพระเจ้าในทุกวันนะครับ และถ้าผู้ฟังชอบ GodnightGoodnight อี พี นี้ ก็อย่าลืมแชร์ต่อไปเป็นคำหนุนใจและเรื่องราวดีๆก่อนนอน ให้เพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ